หมุนหมุนแล้วอุ้ย โอ้มีไดโนเสาร์ด้วยลูก โอ้ไดโนเสาร์ด้วย โอ้ เอาหมุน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 ดิไดโนเสาร์ตัวใหญ่เลย มาดู โอ้ โอ้ ไดโนเสาร์ตัวเบ้อเร่อเลยมาดู โอ้ ฝั่งนี้ด้วยโอ้โห ฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายลูกโอเค เฮ้ยกลัวไหม กลัวเปล่า ไม่กลัวหรอกกลัวไหม ไม่กลัว โอ้โห ดูซิข้างหน้ามีอะไรไหมหมุนมาฝั่งนี้ฝั่งนี้ โอเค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 โห อีกรอบหนึ่งลูกหมุนอีกรอบหนึ่งฮึฝั่งนี้ นี่ฝั่งนี้ อืม โอ้ชอบป่ะ ชอบป่ะลูก โอ้ ไดโนเสาร์ตัวใหญ่เลยไดโนเสาร์ดูดิมันก็ไดโนเสาร์ตัวลูกเห็นไหม มีตัวลูกไดโนเสาร์ด้วยไดโนเสาร์เห็นไหม โอ้อ้าปากแล้วด้วยโอ้โหอ้าปากแล้ว โอ้โห โอ้ก่อน โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่จังเลยเนี่ย ไดโนเสาร์ บ๊ายบายไดโนเสาร์บ๊ายบายเร็ว บ๊ายบายโอเค